สภาศิลปินสร้างสรรค์สังคมจัดพิธีมอบรางวัลเยาวชนและบุคคลต้นแบบเยาวชนและบุคคลดีเด่น และประกาศรางวัล Best Artist Award 2024 รางวัลแห่งปีเพื่อคนดีในวงการบันเทิง โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชนร่วมพลังงานสร้างงานเพื่อเด็กและเยาวชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนและบุคคลได้แสดงออกในทางที่เหมาะสม ทำกิจกรรมร่วมกันอันเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติสืบไป
วันนี้ก็เป็นงานวันเยาวชนแห่งชาตินะคะ ประจำปี พุทธศักราช 2567 นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีฝ่ายศิลปินที่เห็นแล้วอย่างเยอะแยะมากมายนะคะ เรายังมีเยาวชนดีเด่น แล้วก็เยาวชนต้นแบบ ซึ่งต้นแบบเนี่ยจะมีการส่ง portfolio นะคะ มากกว่าหลายร้อยผลงานมาเลยค่ะ แล้วก็จะคัดให้เป็นรอบแรก 100 ผลงานจาก 100 จะเป็น 50 และได้รับในวันนี้คือ 15 คนสุดท้ายค่ะ ส่วนศิลปินในวันนี้นะคะ ใช้ชื่อรางวัลว่า Best Artist Award นะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายสาขาที่ได้รับในวันนี้ทั้งหมด 12 รางวัล 12 ท่านค่ะ อาทิเช่น คุณหน่องอรุโนชานะคะ คุณแอนซีเรียม น้องเกรซพล น้องอินสาริน น้องต้าบอมนะคะ น้องปอนภูวินนะคะ น้องสมรัก และก็สุดยอดในแบบโลกคือน้องเควินค่ะ
ค่ะก็ต้องอย่างแรกต้องขอบคุณและก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รางวัลนะคะรางวัลนี้ก็ถือเป็นกำลังใจของคนที่อยู่ในวงการแล้วก็จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมให้กับผู้ชมและที่สำคัญก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนเราได้เป็นเยาวชนที่เก่งและมีความสามารถได้มีพลังที่จะสร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณทีมงานคณะกรรมการทุกท่านนะคะที่ มีรางวัลดีๆเป็นกำลังใจให้กับเหล่าศิลปินนักแสดงนะคะทั้งแบบว่ารุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ๆนะคะได้มีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็เรียกว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันนะคะวันนี้ก็ต้องดีใจกับทุกๆคนที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ
โอเคครับก็รู้สึกดี
โยกก่อนป่ะโยก <laughs>
โยกก่อน <laughs> โยกครับก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากเพราะว่าอันนี้ก็เป็นรางวัลBest Artist Award ใช่ไหมครับก็
ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นรางวัลที่มีเกียรติกับเรามากแล้วก็คือรู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยจากการทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมทุกท่าน
ก็ผมคือดีใจมากครับตั้งแต่รู้ว่าตัวเองอ่ะจะได้รางวัลก็แบบนอนไม่หลับเลยครับเพราะว่าแบบได้รางวัลแรกก็คือ
อ่ะยืนเลยลูก
ก็ดีใจเป็นพลังให้ผมทำงานต่อไปแบบเต็มที่ได้ครับ
ค่ะก็ฝากถึงทุกคนนะคะ อยากให้รวมพลังกันเนาะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าเด็กเยาวชนหรือเหล่าศิลปิน วันนี้เราเหมือนกับว่าเราเอาต้นกล้าทุกพลังเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนหรือบุคคลนะคะ มารวมตัวกันเพื่อรังสรรค์งานที่คุณภาพ แล้วก็คัดคนคุณภาพแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะ ผลผลิตเหมือนพี่หน่องฝากพี่หน่องไว้ด้วยอะไรเงี้ยเนาะละครคุณภาพแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ฝากถึงทุกๆคนเหล่าแฟนคลับที่เป็นเยาวชนด้วยอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นต้นกล้าที่ดีแล้วก็เป็นผลิตผลที่ดีต่อสังคมแล้วก็ประเทศชาติด้วยค่ะก็ฝากถึงปีหน้านะคะว่าถ้าใครที่สนใจอยากจะส่งผลงานนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับเด็กและเยาวชนต้นแบบสามารถทำ portfolio นะคะผลงานเป็นแฟ้มสะสมผลงานแล้วส่งมาได้ที่สภาศิลปินสร้างสรรค์สังคมค่ะ เราจะเปิดรับประมาณเดือนเมษายนพฤษภาคมของทุกปีค่ะ